ครับ ทางฝั่ง วี อายังฝั่งแดงครับ ขอส่งนักล่าฝันเจ้าของฉายา แหบห้าวประหาร น้องน้ำ วี สิบเอ็ด ครับ
ไปเลยลูกไปกันไป
และบูเดวิลฝั่งน้ำเงินครับผม ขอส่งนักล่าฝันเจ้าของฉายา สิทธิ์อัศวินดำ น้องเอม วี สิบสอง ครับผม โอ้ย อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวนั้นม็อบปะวะนะม็อบปะนะ
ครับผม ครับผม
เอ
โอ้โห
อ
น่าภูมิใจแทน แฟนๆมาเชียร์เยอะ
ยังไงครับคุณยัดทีมของคุณเป็นยังไง
อ่ะ
โอ้โห
แหบห้าวประหาร
เมื่อกี้ชนะมาแล้ว คงไม่ต้องให้ผมพูดอะไรมากมายรอบนี้แหบห้าประหารของผม สบายเลยกับเพศเดียวกันเนี่ยนะลูกนะ
อ่าแต่บอกว่าผมชอบน้องคนนี้มากแบบว่าอยากจีบอะไรเงี้ยอยากแบบว่าให้พาไปหาคุณพ่อคุณแม่แต่ผมสงสัย
เฮ้ย เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่ะพี่ใจเย็น
อย่างหนึ่ง ฉายาศิษย์อัศวินดำนี่เพราะอะไรครับ
ใจเย็น
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวนะฮะคุณต้าอย่างนี้
ครับผม
คุณยัดครับ คุณอย่ามาสบประมาทเด็กของผมนะครับ ลืมไปหรือเปล่าครับว่านี่คือเอมศึกอัศวินดำผู้ไม่เคยแพ้ใครครับ จริงป่ะเอมจริงเปล่า
เอ่อ ต้องต้องรอดูจริงค่ะ อันนี้มันจะเป็นศึกที่จดจำในประวัติศาสตร์เลยค่ะ
อ่า
ขอถามหน่อยครับว่าทำไมฉายาศิษย์อัศวินดำครับ
คุณพ่อค่ะ เพราะคุณพ่อค่ะ เป็นเจ้าของค่ายมวยศึกอัศวินดำค่ะ
เออเออความจริงแล้วก็
เออ
อันนี้พี่ก็ทำมันเป็นงานนะไม่ได้แบบ
เมื่อกี้พี่ล้อเล่นครับผม
ไม่ได้วุ่นวายอะไรก็แบบ
อ่า อย่างนี้ดีกว่า
ไม่มีอะไรอย่าอย่าไม่เอาพี่
คุณพ่อคุณพ่ออยู่ตรงนู้นเลยค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อผมพูดเล่นนะครับผม
เอาแล้วไงต้า
แต่ ฟังผมไม่มีทางยอม
อ่า
อ่ะ
เด็กผมยังไงวันนี้ก็ต้องชนะ ให้พ่อเกณฑ์นักมวยมารอหน้าประตูเลยผมไม่กลัว
เฮ้ย เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น อ่ะมาเดี๋ยวเริ่มประชันกันได้เลยครับผม นี่ครับ น้องน้ำ วี สิบเอ็ด Battle น้องเอม วี สิบสอง ครับ ในเพลงเป็นชื่อเพลงที่อยากให้คนสองคนทานมากเพลงยาพิษครับผม
คำง่ายๆแต่ความหมายสุดลึกล้ำคำง่ายๆที่เธอใช้ประจำซ้ำไปซ้ำมา คิดจะพูดแต่ก็พูดอย่างไม่คิดรู้ไหมว่าหนึ่งชีวิตของใครต้องเกิดปัญหา เจ็บช้ำปางตาย ชีวิตวุ่นวาย ลุ่มหลงเสียใจ กับถ้อยคำร้ายร้าย อาก็ว่ารักเออาก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็นไม่ห่วงเลยว่าใครจะเป็นจะตาย
คำพูดที่ไม่เคยคิดที่จริงมันคือยาพิษทำให้ชีวิตของคนงมงายเธอจะรู้บ้างหรือเปล่าคิดหรือเปล่า ว่ามีใครเขาทุกทนพิษของ
พิษของคำคน
ร้ายแรงแค่ไหน
คำง่ายๆที่เธอใช้บอกกับฉันรู้ไว้ด้วยว่าความหมายของมันสำคัญแค่ไหน
เจ็บช้ำปานตาย ชีวิตวุ่นวาย
ลุ่มหลงเชื่อใจ
กับถ้อยคำร้ายร้ายเอะอะก็ว่ารักเอะอะก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็น ไม่ว่าใครจะเป็นจะตาย
คำพูดที่ไม่เคยคิดที่จริงมันคือยาพิษทำลายชีวิตของคนงมงายเธอจะรู้บ้างหรือเปล่าคิดหรือเปล่า ว่ามีใครเขาทุกทนพิษของคำคน ร้ายแรงแค่ไหน ล้านคำลวงหลอกหลอนหัวใจ วาดวิมานบนฟ้าแสนไกล ล้วนเติมแต่งจากคำของใคร แล้วความจริงอยู่ตรงที่ใด เชื่อคำลวงสุดท้ายเสียใจ โลกความจริงเรียนรู้หมุนไป ทุกและทวนใจตรองข้างใน
ให้เวลาตัดสิน
หัวใจ
เอาก็ว่ารักเอาก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยถึงไม่เคยเข้าใจ
ไม่เคยทำไม่รู้ไม่เคยทำไม่เห็นไม่ห่วงเลยว่าใครจะเป็นจะตาย
ผู้ที่ไม่เคยคิด
ที่จริงมันคือยาพิษทำลายชีวิตของคนงมงาย
เธอจะรู้บ้างหรือเปล่า
รู้บ้างหรือเปล่า คำที่เธอนั้นพร่ำบอก
รักที่ลวงหลอก
รักที่ลวงหลอก ทำให้ใครเขาทุกข์ทนพิษของทั้งคน
น้ำ วี สิบเอ็ด ครับและ เอ็ม วี สิบสอง ครับโอ้โห มันหยดจริงๆนะครับที่นี่เชิญคุณเป็ดครับ